สับครับหวดครับก้าวกระบี่สับครับก้าวกระบี่ไปที่โอ้โหวันนี้หมีค่าแหลกลาเลยครับบอกแล้วค่า BP damage เราเยอะเนี่ยมันได้เปรียบนะครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับแล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุดและเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาทก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับเพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะเพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาทเราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับวันนี้ก็มา war อีกแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตเป็นเรียกว่า71 แล้วนะครับก็พรุ่งนี้จะเปิดดันนะครับก็จะมาทำไกด์เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อ war ก่อนนะครับแต่เพื่อนๆบอกน่าจะเบื่อมากแล้วแหละ <laughs> เอาว่า war สนุกสนุกขำๆแล้วกันนะครับ กิวที่เจอก็เจอกิวอะดรีนาลีนนะครับก็ ถ้ามีอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ก็กิวเขาก็เยอะกว่าเราอะเท่าที่ดูเนาะเอาก็เป็นว่าตีสนุกสนุกขำๆแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าอีก1 นาทีนะครับ ก็ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะสำหรับคนที่เริ่มเบื่อแล้วแต่ว่ามันจะมีดันมาใหม่มี71 81 91ในอนาคตนะครับก็ค่อยๆเก็บเวลไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีกิวระบบหลายๆอย่างเปิดขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับ Moonlight Blade นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Moonlight Blade เข้ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้นะครับหมีดีจัดทำให้นะครับแต่โดยส่วนตัวตอนนี้ เหมือนทำเกือบทุกอย่างแล้วว่ามันก็จะเหลือแค่รอดันอย่างเดียวแล้วนะครับ โดยที่เดี๋ยวหมีให้ดู status ค่า PVP หมีจะอยู่ที่ 1045 นะครับ PVP Defense 726 ส่วนใหญ่ทุกวันนี้เอาไปลงแต่ค่า PVP Damage อย่างเดียวเพราะเน้นค่านะครับ ก็เลยตัวไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ มาเดี๋ยวเรามาบู๊กันเลยดีกว่านะครับ ยึดกลางก่อนเลยครับ อย่างอื่นไม่สนครับมาแล้วครับ โอ้โหโคตรเยอะ ก้าวกระบี่ครับคือสับครับหวดครับโอ้โห โอ้โหโดนแล้วเข้าไปว่าครึ่งหลอดแล้วว่ะโคตรไวเลยเดี๋ยวเฮลหน่อย โอ้โหมาถึงกูแตกเลยครับยังไม่ทันไรเลย แตกยกตี้เลยนะ เดี๋ยวเราต้องหาพาก่อนนะครับถ้าไม่มีพาก็ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะบวกเลยนะครับ ก้าวกระบี่สับครับหวดครับ ใส่ครับมาดิครับ โอ้โหอยู่อย่างนี้กลางวงนี้กูชอบเลยเอ้าเฮียกดใช้ไม่ทันโห ก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์โอ้โหใช้ช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็น่าจะตายกันโหงนะครับก็สับครับตายไป5ครับก้าวกระบี่สับครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงตัวเลยโอ้ยเดี๋ยว ก้าวกระบี่ครับสับครับหวดครับเรายึดกลางให้ได้นะครับหน้าที่ของเรานะครับ โอ้โหโดนปาระเบิดครับไม่โดนครับพลิ้วพลิ้วโอ้โห สับครับหวดครับก้าวกระบี่สับครับก้าวกระบี่ไปที่โอ้โหวันนี้หมีค่าแหลกลานเลยครับบอกแล้วค่า BP damage เราเยอะเนี่ยมันได้เปรียบนะครับโอ้โหแต่กูคงต้องตายแล้ววันนี้ โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหขยับโอ้โหโดนโอ้โหกระเด็นโอ้โห ยังไม่ทันลงเลยนะ ได้ระเบิดเฮ้ยมันได้ระเบิดเร็วจังวะ เตรียมสับครับผม ก้าวกระบี่สับครับขวดก้าวกระบี่คือโอ้โหยังไม่ได้ เอาปลาระเบิดเลยครับโอ้โหโอ้โหกระโดดกันเกี้ยวก้าวเลยครับผมโอ้หมีปลาไปตะกี้ตายไป5เลยมั้งนั่นนะขึ้น15 15คือก้าวกระบี่สับครับขวด มังกรทะยานฟ้านาคาลบเสียนสับตายครับ เฮ้ยเขาไปตีบอสมันเหมือนเขาน้อยๆลงเฉยเลย ก้าวกระบี่ครับเดี๋ยว skill หมดเดี๋ยวเราออกมาถอยก่อนนะครับ ตั้งเคาน์เตอร์ไปก่อนนะครับ skill หมดเดี๋ยวรอก่อนนะครับสวนครับสับครับ ก้าวกระบี่สับครับโอ้โหพวกหอกนี่โดนแทบไม่เข้าเลยนะแต่ก็เอาเหอะ โอ้โห เดี๋ยวถอยก่อนตอนนี้ skill หมด เฮ้ยมาจับอะไรตอนนี้วะเดี๋ยวก้าวกระบี่ครับสับครับ โอ้โหโอ้โหเอาอีกแล้วเดี๋ยวให้กูลงก่อน ก้าวกระบี่ครับโอ้โหยังไม่ก้าวกระบี่เลยก้าวกระบี่อ้าวเสร็จนี่ครับมาอย่างนี้ก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์ฉบับเต็ม สับครับหัวตัวขาด จิ้มซิปซีฟู้ดเอาจิ้มน้ำพริกไม่ทันครับแต่ไม่เป็นไรครับมันตายแล้ว ก้าวกระบี่สับครับ สับครับ หวดครับ ก้าวกระบี่สับครับกลางวงเลยครับอย่างนี้โอ้โหปับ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 ปุ้ม โอ้โหกระเด็นอีกแล้วครับ ตอนนี้ฝั่งเขาคะแนนเรานำเราไปนะครับแต่ไม่เป็นห่วงครับตอนนี้ยังนำกันแค่500-600ยังพอไหวนะครับก้าวกระบี่ซับครับไปไหนครับก้าวกระบี่ซับไปที่ เดี๋ยวเอาคนนี้ให้ตายก่อนโอ้โหมันหนีว่ะไม่เป็นไรครับถ้าหนีเราไปเอากลางวงก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ้าวเสร็จสิครับอย่างนี้เข้าใกล้ตัวได้แล้วโอ้ก้าวกระบี่ซับครับหวดโดนไปอีก30,000ครับน้ำพริกจิ้มฟู้ด เอาตรงกลางดีกว่านะครับเราอยู่ในธงก่อนดีกว่านะครับ ก้าวกระบี่ซับนะครับ ไม่มีใครตีเลยว่ะมันมีนะแต่ว่าทำไมไม่เป็นไรครับ อ้าวคนนี้อยู่ใกล้ๆอย่างนี้โดนครับสับ หวดครับ แล้วก็มีซับมาอีกทีครับ เฮ้ยมันสับใครวะเนี่ยเอาไว้คนใกล้ๆก่อนดิโดนครับอย่างนี้โดนครับโดนครับสับครับก้าวกระบี่ครับจิ้มน้ำพริกซีฟู้ดครับเรียบร้อยครับโดนน้ำพริกลงเรือไปทีนึงนะครับ ก้าวกระบี่สับครับ โอ้อย่างนี้พริกน้ำพริกโอ้โหไม่ได้จิ้มน้ำพริกซีฟู้ดโดนก้าวกระบี่ตัวขาดเลยครับผม โอ้โหสับกันใหญ่เลยมาดิก้าวกระบี่สับครับหวดครับ โอ้โหกลางวงครับอย่างนี้เอาก้าวกระบี่ฉบับล่องไปก่อนเลยปุ๊บปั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 ๊บตุ้ม ก้าวกระบี่ โอ้โหเฮ้ยกระเด็นมาเฮ้ยเดี๋ยว ถอยก่อนครับถอยไม่ทันไม่เป็นไรก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์แม่งตรงนี้เลยละกันมาโอ้โหโดนเป็น10เลยครับตอนนี้พอสับครับตัวขาดตัวไม่ขาดกูก็ขาดเนี่ยแหละมาก้าวกระบี่สับไปอีกทีครับ โอ้โหตอนนี้หมีค่าแหลกเลยครับอยู่อย่างนี้ชอบเลยครับไปเยี่ยงโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูแตกแน่อย่างนี้1 ต่อ 10ไม่ไหวแล้ว โอ้โห เละครับ สังเกตเขาว่าค่า PVP damage เนี่ยถ้าเรามีเยอะเราจะได้เปรียบอีกฝั่งหนึ่งมากนะครับนี่เขายืนเล่นอะไรกันวะเนี่ย เราเอาตัวใกล้ๆก่อนนะครับตัวใกล้ๆก่อน ก้าวกระบี่ซับครับเดี๋ยวโดนน้ำพริกลงเรือแน่ตัวเนี้ยโดนแน่เรียบร้อย ตรงมุมตัวขาด ก้าวกระบี่ซับครับ ตั้งการไปก่อนนะครับรอ skill นะครับเอา skill มีก็กระโดดสับก้าวกระบี่เลยครับสังเกตว่าขี้ทีนี่แดงนะครับดอกละ15,000รัวๆเลยเนาะ โอ้แต่ถ้าอยู่อย่างนี้หมีแตกแน่เลยว่ะโคตรเยอะก้าวกระบี่ไปก่อนครับจังหวะนี้ไม่ดีเรากระโดดถอยก่อนครับ เราหาร่มก่อนครับร่มกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวสับครับเอ้ายิงมาอย่างนี้ก็เอ้าเฮ้ยโทษแล้ววะก้าวกระบี่สับไว้โอ้โหอย่างนี้ต้องกระโดดถอยกลับครับกระโดดถอยทันไม่ทันไม่มีคนเฮลอีกแล้วเดี๋ยวเฮลผมหน่อยครับ โอ้ยเดี๋ยว ก้าวกระบี่สับครับ ดีมากที่เฮล คราวนี้แหละถ้าเกิดได้เฮลก็จบแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกลงเรือโอ้โหลงเรือไม่ทันครับกูเนี่ยแหละโดนลงก้าวกระบี่ฉบับล่องไปโอ้โหตรงนี้กลางวงเสร็จแน่เยี่ยงซ้ายครับหวดครับ เก้ากระบี่ซับครับโอ้โหมีค่าแหลกลานครับวันนี้บอกเลย เอาแล้วก็เก้ากระบี่ไปอีกทีครับ สับครับหวดครับน้ำพริกลงเรือทันไหมน้ำพริกลงเรือไม่ทันไม่เป็นไรเฮ้ยระเบิดกระโดดถอยทันครับโอ้โหโดนมาเยอะไม่ใช่หรอก โอ้โดนหน้าโดนหลังเลยเว้ย เก้ากระบี่ซับครับหวดเก้ากระบี่ ตูม โอ้โหตรงนี้เยอะดิมางั้นเก้ากระบี่ฉบับเต็มไปเลยละกันเอาดิไม่หนีตายนะเว้ยบอกเลยว่าไม่หนีนี่ตัวขาดครับ ขาดไหมล่ะ เดี๋ยวไปตัวนิ่มๆดีกว่าครับ ตรงนี้เยอะดีนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ย เก้ากระบี่ครับเคาน์เตอร์ครับไม่ยังมึงเคาน์เตอร์ใครเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไปสกายเลย เฮ้ยมึงไปเคาน์เตอร์ใครไปสกายไม่เป็นไรครับอ๋อไอตัวนี้เหรอเอาให้ตายไปเลยแล้วกัน เห็นไม่ตายทีต้องให้ตายแหละ เก้ากระบี่ซับครับ น้ำพริกลงเรือครับโอ้น้ำพริกลงเรือไม่ทันอีกแล้วโอ้โห เก้ากระบี่ครับหนีไปไหนครับตาย เรียบร้อยครับตัวขาดนะครับ มันฆ่าเพื่อนเรามันฆ่าไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้แต้มต่างกันแค่100นะครับก็ยังมีโอกาสลุ้นทั้งคู่นะครับว่าใครจะชนะนะครับแต่ว่าฝ่ายเราคนเยอะกว่าเรานะ โอ้ยโอ้โห เอาดิโอ้โหอยู่ตรงนี้เยอะครับชอบเลยครับเก้ากระบี่เอาฉบับลองฉบับจริงไปเลยอย่างนี้ปะตูม เก้ากระบี่สับครับหวดครับ โอ้จะตายกันเยอะมากเลยตะกี้ เคาน์เตอร์สวนครับเก้ากระบี่ไปอีกทีครับ สับครับตัวขาดมึง คนเฮลไปไหนวะเนี่ยล่มไม่ได้ ขอล่มหน่อย เก้ากระบี่สับครับหวดเก้ากระบี่โอ้โหจูโหจะตายกันเพียบเลยว่ะตรงนี้โอ้โหจะตายกันอย่างนี้ชอบว่ะ เห็นไหมว่าการที่เราใส่เร่งเกรดเร็วเนี่ยเห็นไหมครับว่าไม้ตายเร็วมากเนี่ยหมีใช้แป๊บเดียวก็เต็มแล้วเห็นปะ เดี๋ยวหมีไปหาเอ้ยโยโกโย หากวนมันเยอะๆก่อน เฮ้ยโอ้โหเก้ากระบี่โอ้โหขัดไม้ตายทันนะครับ ตรงนี้ไม่เยอะเลยไม่คุ้ม โอ้ยตรงนั้นเยอะเอ้ยเยอะป่าวะ 2-3 คนเอง เฮ้ยตรงนี้ก็เยอะอยู่ว่ะงั้นใช้เลยแล้วกันมาเก้ากระบี่ฉบับเต็มโอ้โหมีค่าแรงนะครับตอนนี้ซับโอ้โหตอนนี้ตาย2ตาย3ครับบอกเลยบอกแล้วว่าถ้าไม่ตายมันแรงครับถ้าไม่ตายนี่หวังผลฆ่าคนได้แน่นอนเนาะ เฮ้ยดูโดนบัฟอะไรวะเนี่ยเป็นล่มเกาะแตกข้างบน ซับครับ โอ้ยเดี๋ยวนะเขาไปไหนกันหมด <laughs> ทำไมเราต้องมาฆ่าแบบนี้วะไม่เอาเอาตรงกลางโอ้เนี่ยตรงกลางบาร์เลยแล้วเราไปไหนวะตะเกีย โอ้โหอย่างนี้ชอบครับก้าวกระบี่ฉบับลองไปก่อนเลยป่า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 โอ้โหนี่เขาเติมมาฝั่งตะวันตกบาร์เลยนะครับ มาฆ่าพวกนี้ดีกว่าครับก้าวกระบี่สับไป ก้าวกระบี่สับปุ๊บโอ้โหอย่างนี้ถอยก่อนครับจะตายแล้วโอ้โหเฮลหน่อยครับ ตอนนี้ฝ่ายเราคะแนนพอๆกันอยู่นะครับต่างกัน100 เดียวก็ยังไม่แน่ใจว่าใครจะชนะนะครับ โอ้โหมันเยอะอะไรขนาดนี้วะนี่ครับสับครับหวดครับเอาเหรอนายจะเอากับเราเหรอก้าวกระบี่สับครับ ตัวขาดครับบอกแล้ว โอ้ตรงนี้เยอะมากนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับมีลุงตุงนางเยอะไปหมดเลยก้าวกระบี่สับไปก่อนเลยแล้วกันครับ สับครับ นี่ครับโอ้โหล่มถึงกับต้องแบบเกือบตายนะครับตอนนี้ครึ่งหลอดแล้วตายเถอะซับ ไม่ให้เฮลครับไม่ให้เธอไปก้าวกระบี่สับทีแล้วก็ก้าวกระบี่ลีกทีเอาดิ เฮ้ยโหเขาหนีไปว่ะแต่ก็ตายอยู่ดีละเรียบร้อย ตอนนี้คะแนนเรานำแล้วนะครับเพราะว่าตรงกลางเรายึดแบบถาดเลยนะ ไปไหนกันหมดแล้วครับเนี่ย เขาไปตีบอสกันข้างล่างนี่เองนะครับ มีคนนี้ก็จะพยายามมา เฮ้ยเอาหูปาระเบิดเหรอปาระเบิดอะเห็นเลยเพื่อนปาระเบิดเหรอเพื่อน ทำไมเพื่อนปาระเบิดแบบนี้เพื่อนเป็นคนแบบนี้เพื่อนเป็นคนไม่ดีเลยรู้หรือเปล่าตายซะเถอะ ก้าวกระบี่ซับครับอุ้ยหูเขาขัดขืนว่ะนี่นะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ได้ใช้นานแต่130,000ครับผม ตัวขาดครับ เฮ้ยตรงนั้นมันอะไรกันวะน่ะเฮ้ยโอ้โหอะไรอะไรกันตรงนี้เนี่ยเอาดิก้าวกระบี่ฉบับเต็มไปเลยว้าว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  โอ้โหโดนไปครึ่งหลอดเลยครับทีเดียวตายเถอะ สับโอ้ยรอดเหรอรอดเหรอคิดว่ารอดเหรอนี่ไงก้าวกระบี่กระโดดโอ้โห เขามีกระโดดหนีด้วยว่ะจะบอกแล้ว หลบก้าวกระบี่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ากระบี่มันไร้ตายไงล่ะไม่เกี่ยวเลย เฮ้ยฝ่ายเราไปไหนหมดวะเขายึดกลางแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เคาน์เตอร์ไปก่อนครับส่วนครับ ก้าวกระบี่ทีนึงก้าวกระบี่2ทีก้าวกระบี่อีกที3ฉบับรองเอาดิ บ้าบ้าบ้าโอ้ยทำไมใช้ไม่ได้วะเอื้อแตกครับโอ้โหอยู่ดีเขามาตรงกลางกันบานเลยนะน่าจะตีบอสเสร็จแล้วก็เลยมานะ โหตอนนี้ต้องรีบฆ่าด่วนเลยครับเยอะมากนะครับตอนนี้ฝ่ายเราคะแนนนำไปอีกมากกว่า400น่าจะชนะนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ โอ้โหฝ่ายเราตายกันกระจุยเลยครับตอนนี้หมีต้องรีบ ดันพวกเขาออกไปก่อนนะครับผม เฮ้ยถอยก่อนไม่มีคุ้มกันก่อนครับคุ้มกันก็ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหเละเละอุเละก้าวกระบี่สวนไปก่อนครับก้าวกระบี่สับครับหวดครับ โอ้โหไม่เข้าเลยตอนนี้กระโดดถอยก่อนครับไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห แย่แล้วแย่แล้ว ก้าวกระบี่ก่อนก้าวกระบี่สับโอ้โหเกือบครับ โอ้โหตะกี้เขาเกือบตายแล้วอะล่มไม่โหดว่ะโอ้โหเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวอยู่จังหวะนี้ต้องถอยกันครับเขาเยอะเกินนะ อันนี้เราอยู่กับเพื่อนเราค่อยใส่นะครับไม่งั้นจะ ก้าวกระบี่ซับครับ โอ้อยู่อย่างนี้ชอบครับก้าวกระบี่ซับเลยครับ แต่ว่าถ้าหมีไม่มีท่าโอ้โหถ้าเกิดตะกี้มีท่าไม่ตายแล้วมึงตายเรียบเลย ก้าวกระบี่ซับครับโอ้โหนี่มากลางเลยไม่เอ้ยแต่มีค่ายเพียบเลยครับตอนนี้3 4 5ตัวไม่ไหวแล้ว ก้าวกระบี่กันไปก่อน เคาน์เตอร์ครับมาก้าวกระบี่สวนโอ้ยพี่คาดไม่ทันไม่เป็นไร ก้าวกระบี่หยุดไปก่อนไม่งั้นกูตายกระโดดถอยกระโดดมันกระโดดถอยไม่ได้เฮ้ยเลย ก้าวกระบี่ฉบับลองไปก่อนละกันโอ้โหฉบับลองฉบับลองแล้ว ฉบับลองใช้ไปก่อนครับหยุดเขาไปก่อนนะครับโอ้โห เฮ้ยตะกี้ฉบับเต็มมาฉบับเต็มแล้วตายก่อนอย่างนี้โอ้โหเสียท่าไม่ตายฟรีด้วยสบายเลย แต่ไม่เป็นไรน่าจะชนะนะครับ 2,800 กับเขา 2,500 นะ โอ้โหเสียท่าไม่ตายฟรีว่ะตะกี้โคตรเสียดายเลยเฮ้ยไปไหน ก้าวกระบี่ซับครับหวดครับ เอาเขาออกไปให้หมดครับตายเรียบร้อย ก้าวกระบี่ซับครับเรียบร้อยครับ อีก100 แต้มนะน่าจะฝ่ายเราชนะแล้วแหละอ้าวอยู่ตรงกลางนี้ก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์ก่อนตายกูขอปิดฉากไปก่อนเลยละกันเฮ้ยซับไปเยี่ยงโอ้โห บอกเลยครับไม่ตายก็ไม่รู้ว่าไงนะครับ โอ้โหเขาก็ใช้ก้าวกระบี่คืนว่ะโอ้โหกูเดี๋ยวกูเละอย่างนี้กระโดดถอยก่อนไม่ทันแล้วครับ ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ฟื้นโอ้ฟื้นมาตรงนี้ โอ้โหเป็นร้อยเลยว่ะเดี๋ยวก่อน ขอตั้งหลักก่อนนะครับ ก้าวกระบี่ซับเลยครับเราตั้งหลักได้แล้วมาซับครับดันพวกเขาออกไปให้ได้ซับตัวขาดมาดิ เอาดิ ก้าวกระบี่ซับครับโอ้โหไม่ไหวว่ะเดี๋ยวเป้ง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 โอ้โหเป็นร้อยเป้งเลยตอนนี้ก้าวกระบี่ครับเรียบร้อยนะครับได้ที่6ฆ่าไป หมีฆ่าไป23ตัวนะก็เยอะสุดแล้วแหละเนาะ ก็ชนะนะครับแต่ว่าฝั่งเขาเยอะกว่าเราเยอะนะเดี๋ยวมีให้ดูเนาะขำๆก็52ต่อ42ต่างกัน10คนนะครับ ก็คิดว่าดูวอลสนุกสนุกขำๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีดันมาใหม่แล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆแบบ เรียกว่าไงดี มีอะไรทำเพิ่มขึ้นนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะ level up 71 แล้วนะครับ ไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์นี้แหละ ถ้าหมีพูดผิดก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกหมีได้นะครับยินดีจัดทำให้ได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับผม